ปลานิล ปลานิลคางแดงปลานิลคางเหลืองปลาปากหน้าอุ้ยบักเอฟเอฟเด้ครับพี่น้องมื้อนี้มา ตำแก้วบักพริกดิบ พอเป๋ๆนี่คุยบัดทีนี้ บองปลาแดกบักเขือเป็นกระปุกเบิดแท้กระปุกนี่มื้อนี้มาลุงพวนสิพากิน จากหันบ่ไปไสรอดนี่อ่าน่าน่า ไฟแดงๆอยู่นี่ไฟหม้อฮ้อนแดงๆอยู่นี่แต่อุ่นไปเรื่อยๆพี่น้อง ราก เฮากินแต่ดิบๆหลายบัดนี้เฮาก็มาทำจั่งซี้กินมั่งเนาะ อ่ะมาซดนำกันพี่น้อง มาซดนำกันมาซดนำกัน ไว้นี่ก่อนเอาตัวนี้มาพี่น้องลุงพวนบ้านสวนคือเก่านี่ละ แซ่บแท้มื้อนี้ แซ่บแท้มา